เห็นไหมนี่คือการ mark ตำแหน่งฟันที่หนึ่ง มันโผล่ เราต้องดูตรงนี้เนี่ยโผล่เยอะไหม
เยอะ
เยอะอ่ะ เราก็มาดู เนี่ยเราก็จับอย่างนี้ที่สอนเมื่อกี้เราจะจับอย่างนี้หรือวาง เราจับอย่างนี้ ใช้ขอบตรงนี้อ่าเราก็มาดู เนี่ยตะไบฉากไปนี้ฉากนี้ จากแล้วจากนั้นใส่ เห็นไหม ยังสูงอยู่ใช่ไหมอืม เราก็มาดู ว่ามันตรงไหมเนี่ย จะดูตรงนี้เห็นไหมร่องเนี่ย มันตรงกลางไหม ไม่ตรงเห็นไหมมันเยื้องมันเยื้องมาตรงนี้ถ้าเราดูสังเกต เราก็จะบังคับตะไบมาด้านนี้ อ่ะเราก็บังคับ เห็นไหมเริ่มเสมอละได้หนึ่งฟัน เสร็จแล้วนำฟันที่ได้ มาวางไว้ตรงนี้ จากนั้น เรากำหนดตำแหน่งใหม่ นี่คือตำแหน่งฟันที่สอง คราวนี้เราจะอีกแบบหนึ่ง เราจะทำโดยใช้คีม เราจะกำหนดตัวนี้มาเลยเป็นเส้นตรง จากที่เราขีดเมื่อกี้เห็นยัง พอต่อเรียบร้อย เราก็ใช้คีมตัด เนี่ยเราก็จะมาดูจากตำรา โอเค